สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มอีกแล้วนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมหลังจากคลิปนี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับก็คือการขัดเปิดหน้าเปิดปากแผลเพื่อจะเตรียมสู่ขั้นตอนการโป๊ชิ้นงานนะครับผมในขั้นตอนในคลิปนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับคลิปก่อนหน้านี้ไปติดตามชมกันดูได้เลยนะครับ หลังจากที่เราขัดปากแผลนะครับเปิดแผลได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไปครับคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปคือการโป๊ขึ้นรูปชิ้นงานครับจะมีขั้นตอนและวิธีการเป็นยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการทำไปติดตามชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานนี้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม อันนี้คือกระปุกน้ำยาเช็ดคราบนะครับผม ก็เอาไว้ฉีดทำความสะอาดชิ้นงานครับ และนี่ก็คือเป็นสีโป้ไฟเบอร์นะครับผมเอาไว้โป้หน้าทับบนเหล็กนะครับผมเอาไว้เพื่อจะยึดเกาะเหล็กนะครับผมเป็นสีโป้ไฟเบอร์เกาะเหล็กของบอดี้นะครับ มาครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากที่เราเปิดปากแผลเรียบร้อยแล้วด้วยการขัดกระดาษทรายก่อนหน้านี้นะครับ เราจะทำความสะอาดแผลก่อนโป๊ชิ้นงานนะครับด้วยนะครับน้ำยาเช็ดคราบหรือน้ำยาซิลิโคนออฟนะครับก็ฉีดพ่นไปถ้าไม่มีกระปุกฉีดพ่นก็สามารถที่จะเทใส่ผ้าแล้วก็เอาไปเช็ดทำความสะอาดบนชิ้นงานที่เราจะทำงานต่อได้เลยนะครับ ผมมีกระปุกฉีดผมก็ฉีดนะครับแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับผมเช็ดทำความสะอาดเพื่อจะ ขจัดคราบนะครับขจัดคราบทำให้ชิ้นงานสะอาดที่สุดนะครับคุณผู้ชม เช็ดสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้ น้ำยาเช็ดคราบแห้งก็ทำงานต่อได้เลยครับ ขั้นตอนแรกของการโป๊ชิ้นงานนะครับผมในบริเวณที่เราขัดทะลุเหล็กนะครับผม ผมจะใช้เป็นสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กของบอดี้นะครับจะไปโป๊ทับชิ้นงานนะครับในบริเวณที่ขัดทะลุถึงเหล็กนะครับแทนการพ่นสีรองพื้นเกาะเหล็กนะครับคุณผู้ชมถ้าเราใช้สีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กนะครับทำงานนะครับเราก็จะได้ทำงานอย่างเร็วขึ้นนะครับทำงานได้อย่างต่อเนื่องขึ้นนะครับซึ่งต่างจากสี เกาะเหล็กนะครับคือสีเกาะเหล็กมี เวลาแห้งตัวช้านะครับผมพ่นวันนี้อาจจะได้ทำงานต่อวันพรุ่งนี้นะครับก็คือถ้าเป็นสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสะดวกสบายในขั้นตอนการทำงานนะครับผม อัตราส่วนผสมนะครับผมอันนี้ก็ให้กะเอานะครับที่จริงมันอัตราส่วน100นะครับ สีโป๊ 100% กับ hardener 3% นะครับแต่ว่าให้กะตวงเอานะครับผมประมาณนะครับให้คิดถึงลูกมะนาวนะครับลูกมะนาว1ลูกนะครับกับ ลูกมะนาว1ลูกนี่หมายถึงนะครับก้อนสีโป๊ ก้อนสีโป๊นะครับแล้วก็ hardener ก็ให้ใส่เท่ากับเมล็ดถั่วเขียวนะครับลูกมะนาวกับเมล็ดถั่วเขียวนะครับ อันนี้ในขั้นตอนผสมเนี่ยจะผสมยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าให้มันเข้ากันดีนะครับคุณผู้ชมจะใช้หลังมือหน้ามือหรือจะตอกแบบนี้นะครับหรือว่าจะคนๆกวนๆแบบนี้ทำยังไงก็ได้นะครับให้สีโป๊กับน้ำยานะครับผสมเข้ากันด้วยดีนะครับ คุณผู้ชมถนัดผสมในรูปแบบไหนก็จัดการได้เลยนะครับผมแต่ หลักๆแล้วคือต้องผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะนำสีโป๊ไฟเบอร์นี้ไป โป๊ลงบนชิ้นงานที่เป็นเนื้อเหล็กนะครับถ้าคลุกเคล้าไม่เข้ากันนะครับผมถ้าเข้ากันไม่ทั่วนะครับบางส่วนอาจจะไม่โดนน้ำยานะครับส่วนนั้นน่ะมันจะไม่แห้งนะครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับพยายามตีคนกวนให้นานๆหน่อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไปนะครับป้ายตรงชิ้นงานที่มันเป็นเนื้อเหล็กนะครับอาจจะเลยออกจากขอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับสีโป๊ไฟเบอร์อันนี้นะครับสามารถที่จะโป๊ทับได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเหล็กนะครับแล้วก็บนชิ้นงานที่เป็นสีที่เคยทำมาอยู่แล้วนะครับ ทำไมต้องเรียกว่าสีโป๊ไฟเบอร์นะครับเพราะว่านะครับในเนื้อสีโป๊ตัวนี้นะครับจะมีเส้นใยไฟเบอร์นะครับซึ่ง มีลักษณะเป็นเส้นๆละเอียดนะครับเป็นเส้นๆละเอียดที่ถูกบดนะครับถูกบดแล้วก็ ผสมด้วยน้ำยาเรซิน แล้วก็ส่วนผสมต่างๆอยู่ในกระป๋องนี้นะครับมีคุณสมบัติยึดเกาะเหล็กได้ดีนะครับผมมีความแข็งแรงทนทานนะครับ เราก็จะโป๊ะนะครับบริเวณที่เป็นเหล็กเพื่อการยึดเกาะเหล็กที่ดีนะครับผม1เที่ยวเท่านั้นนะครับก็พยายามโป๊ให้ มีเนื้อหน่อยนะครับอย่ากดมากจนแบบว่าเห็นเนื้อเหล็กนะครับโป๊พยายามโป๊ปิดทับรอยเหล็กนะครับผม ส่วนที่มันเกินขอบก็ตัดออกนะครับผมให้พอดีขอบนะครับ ถ้ามันเลอะเทอะอะไรยังไงก็พยายามนะครับเกลี่ยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมในบริเวณนี้นะครับ มันก็ล้นขอบออกมานะครับ เราก็พยายามตัดให้ตรงๆนะครับ อันนี้คือเป็นการ โป๊เล่นๆซ้อมโป๊ไปนะครับในเที่ยวแรกก็คือเป็นสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กนะครับผม เราก็สามารถที่จะโป๊ขึ้นรูปโป๊ตั้งสันได้เลยนะครับ ที่จริงสีโป๊ไฟเบอร์นะครับใช้แทนสีโป๊ได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าไปโป๊เต็มเลย โดยไม่ใช้สีโป๊เหลืองสีโป๊ 2K สีโป๊แดงนะครับ ถ้าใช้สีโป๊ไฟเบอร์เลยได้ไหมอันนี้มีพี่น้องถามมานะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าได้นะครับ แต่ว่าสีโป๊ไฟเบอร์นะครับ ถ้ามันแห้งมาแล้วนะครับ จะมีความแข็งมากๆนะครับ จะลำบากในขั้นตอนการขัดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณด้วยนะครับ คุณผู้ชม เพราะว่าสีโป๊ไฟเบอร์นะครับ ก็มีลักษณะที่แบบว่ามีราคาค่อนข้างจะ สูงหน่อยนะครับ นี่นะครับผมก็จะนิยมใช้กันนะครับ โป๊ทับหน้าเหล็กไป1เที่ยวเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการยึดเกาะกับเหล็กนะครับผมเพื่อลดขั้นตอนการทำงานนะครับ เพื่อลดขั้นตอนการทำงานในที่นี้ก็คือ เราไม่ต้องใช้สีเกาะเหล็กมาพ่นนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้รอเวลาประมาณ 15-20 นาที ก็ทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับ ลักษณะสีโป๊ไฟเบอร์นะครับ เมื่อแห้งตัวแล้วนะครับ ก็ยังจะมีความเหนียวหน้าหนึบๆอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมอันนี้ถ้าพี่น้องยังไม่เคยใช้ไม่ต้องตกใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ถ้ารอเวลาถึง 15-20 นาทีเสร็จแล้วนะครับ ก็สู่ขั้นตอนการโป๊งานชิ้นงานต่อไปได้เลยนะครับ ในชิ้นงานนี้ผมใช้เป็นสีโป๊เหลืองนะครับ สีโป๊เหลืองในโป๊ขั้นตอนแรกในขั้นตอนแรกในเที่ยวแรกนะครับ เราก็จะรีดบางๆนะครับ รีดบางๆ กดน้ำหนักหน่อยนะครับ กดน้ำหนักแรงๆหน่อยเพื่ออะไร เพื่อให้สีโป๊นั้นนะครับ เข้าไปยึดเกาะกับเส้นกระดาษทรายที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อการยึดเกาะนะครับ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับผม เราก็จะรีดบางๆนะครับ ให้ทั่วๆบริเวณแผลบนชิ้นงานก่อนนะครับ คุณผู้ชม โป๊เที่ยวแรกเสร็จหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับยังไม่ได้เริ่มโป๊นะครับ อันนี้แค่เตรียมพื้นเพื่อจะโป๊งานเท่านั้นนะครับผม เที่ยวต่อไปเนี่ยเป็นการเริ่มโป๊เอาจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมมากันครับผม ในพื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นแผลที่มีลักษณะกว้างพอสมควรนะครับเราจะใช้มีดโป๊คู่นี้โป๊ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่านะครับผมมีทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เกียงโป๊ที่มีลักษณะหน้ายาวๆนะครับผมก็เกียงโป๊อันนี้ก็มีความยาวนะครับ12 นิ้วนะครับเพื่อจะเอามาโป๊หน้างานตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับผมว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือนะครับ เหล็กโป๊ลักษณะอย่างนี้เราสามารถไปหาอะไรมาดัดแปลงก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นนี่นะครับผม ไม้วัดสีนะครับไม้วัดอัตราสีอย่างนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับหรือจะเป็นแผ่นอะคริลิกที่เราใช้รองกระดาษทรายขัดก็ได้นะครับแต่ว่าผมมีอันนี้ผมก็ใช้อันนี้นะครับ คือเราจะเอามากดลากนะครับทับบริเวณที่มันเป็นปากแผลก่อนหน้านี้นะครับถ้าตรงไหนมีส่วนหลุมลึกนะครับมันจะบังคับทิ้งสีโป๊ไว้ตรงนั้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับคือเราไม่ต้องมาพิถีพิถันในการโป๊ให้มากนะครับแค่ ทำมือตรงๆนะครับตั้งมีดโป๊ดีๆนะครับแล้วก็ลากผ่านลงมานะครับบริเวณไหนที่มันมีส่วนลึกมากๆนะครับมันก็จะทิ้งสีโป๊ลงตรงนั้นนะครับมาดูกันครับผม นี่นะครับบริเวณนี้นะครับที่มีลักษณะสีโป๊หนาๆนี่คือตรงนี้มีความเสียหายนะครับ บริเวณไหนนะครับที่มีความเสียหายก่อนหน้านี้นะครับ ลักษณะก่อนที่เราเปิดแผลเราต้องรู้แล้วนะครับ ผมว่าบริเวณไหนที่มีนะครับ ส่วนบุบส่วนเสียหายที่เยอะที่สุดนะครับ ให้เรานะครับใช้มีดโป๊หน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ลากผ่านนะครับ มันก็จะเติมเต็มขึ้นมาโดยง่ายดายมาก ๆเลยครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับมีดโป๊หน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ก็ช่วยนะครับช่วยบังคับปรับระดับช่องไฟนะครับ ปรับความสูงต่ำของประตูนะครับ ที่มีความเสียหายก่อนหน้านี้คือ ตรงส่วนนี้ก็มีการเคาะขึ้นรูปใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วทีนี้นะครับประตูนะครับบางชิ้นงานนะครับ มันก็จะมีความสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ถ้าใช้ลักษณะอุปกรณ์โป๊แบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยนะครับ บังคับให้นะครับ ความสูงต่ำนั้นบังคับให้มันเท่ากันนะครับ ด้วยการป้ายสีโป๊แล้วก็ลากผ่านนะครับผม ในบริเวณที่มีขอบหนานะครับ เราก็ใช้เกียงโป๊มีดโป๊อันเล็กเก็บขอบให้เรียบบางนะครับ หัวใจนะครับ หัวใจตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วนะครับ ผมคือการขัดขอบให้เรียบบางนะครับ การโป๊ก็เช่นกันนะครับ ผมเราจะไม่ทิ้งขอบไว้ให้มันหนาเตอะนะครับ เราพยายามนะครับ เวลาจบงานนะครับ เราจะรีดขอบให้บางเข้าไว้นะครับ อย่าปล่อยขอบให้มันสูงนะครับ คุณผู้ชม อันนี้คือปัจจัยสำคัญนะครับ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ ก่อนที่เราจะโป๊เที่ยวต่อไปนะครับ บริเวณส่วนขอบนะครับ ส่วนขอบส่วนไหนที่มันมีสีโป๊เกินออกไปนะครับ เรานะครับต้องตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เคลียร์เศษสีโป๊ บนชิ้นงานและก็บนมีดโป๊ของเราด้วยนะครับ ทุกรอบทุกครั้งไปนะครับ ก่อนที่จะผสมสีโป๊เที่ยวใหม่นะครับ หัวใจหลักเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องเคลียร์เศษสีโป๊บนชิ้นงานแล้วก็บนอุปกรณ์ที่เรามาใช้เตรียมโป๊ด้วยนะครับ ทุกครั้งนะครับ อันนี้เน้นย้ำมากๆเลยนะครับ พี่น้องมือใหม่นะครับ ที่โป๊ชิ้นงานแล้วไม่เรียบไม่เนียนนะครับ ปัจจัยมาจากตรงนี้ล้วนๆเลยครับ คือการเคลียร์เศษสีโป๊ไม่สะอาดนี่เองนะครับ เวลาเราไปโป๊ทับเที่ยวต่อไปนะครับ มันก็จะปีนอะไรปีนตรงก้อนสีโป๊ที่เราเคลียร์ไม่หมดนี่แหละครับ มันก็จะทำให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำคุณผู้ชมมาดูระดับความสูงต่ำของประตูนี้นะครับ อันนี้คือลากไปเพียงเที่ยวเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็จะถูกปรับความสูงต่ำให้เท่ากันนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ง่ายจริงๆครับ ตอนนี้เราก็ได้ปรับระดับความสูงต่ำของประตูให้เท่ากันแล้วนะครับผม จากนั้นเที่ยวต่อไปนะครับให้เรานะครับโป๊ในลักษณะที่แบบว่ากดนะครับกดน้ำหนักนะครับ เพราะว่านะครับเที่ยวแรกเราโป๊ถมไปแล้วนะครับ ในการโป๊ถมจะเกิดหลุมตามดนะครับ ซึ่งเป็นเกิดจากหลุมอากาศที่เราโป๊หนาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เที่ยวต่อไปนะครับ แนะนำให้เรากดรีดลากทิ้งน้ำหนักแรงๆนะครับ ผมทิ้งน้ำหนักแรงๆนะครับ เพื่อจะให้ไปรีดนะครับรีดสีโป๊ให้ไปทับหลุมรอยตามดนะครับ ที่มันเป็นฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับ เพื่อ เพิ่มความแน่นของสีโป๊นะครับผม อายุการใช้งานนะครับ ก็จะได้คงทนยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ โป๊หนึ่งรอบ โป๊ถมหนึ่งรอบแล้วก็มารีดหนึ่งรอบนะครับทำในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการถมในเที่ยวนี้นะครับ เที่ยวต่อไปเราก็ต้องรีดนะครับ ผมถมรีดถมรีดถมรีดประมาณนี้นะครับ หลังจากจบเที่ยวนี้แล้วนะครับ วิธีการโป๊อันนี้เป็นวิธีการโป๊ชิ้นงานของผมนะครับ พี่น้องท่านไหนนะครับ ถ้ามีต่างจากนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็คือผมจะโป๊ลงแล้วก็จะโป๊เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เราจะโป๊ไปทางซ้ายหรือโป๊ไปทางขวาก็ได้นะครับ ผมอันนี้นะครับเพื่อให้พื้นที่อาจจะมีการบุบนะครับ มันจะได้เติมเต็มขึ้นมาโดยสมบูรณ์โดยเท่ากันนะครับ ถ้าโป๊ไปทางเดียวนะครับ สีโป๊มันก็จะไปกองอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราโป๊สลับแบบนี้นะครับ มันจะทำให้นะครับชิ้นงานเราเต็มไวและเต็มสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางการทำงานของผมเองนะครับ การโป๊ทุกรอบทุกครั้งนะครับ ผมยังเน้นนะครับ การเก็บขอบให้บางนะครับ คุณผู้ชมจำไว้นะครับ ผมในอันนี้นะครับ คือคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่หัดโป๊นะครับ อย่านะครับ อย่าทิ้งขอบสีโป๊ไว้ให้หนาเป็นขั้นนะครับ ผมเพราะนั่นหมายถึงนะครับ การทำงานในขั้นตอนการขัดสีโป๊นะครับ มันจะทำงานลำบากนะครับ มันจะขัดสีโป๊ไม่เรียบนะครับ มันจะทำให้ขอบสีโป๊เป็นขั้นได้นะครับ คุณผู้ชม 2เที่ยวเมื่อกี้นะครับเป็นการรีดไปแล้วนะครับแต่ว่าชิ้นงานตรงนี้ยังไม่เต็มนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะรีดเช็คนะครับรีดเช็คด้วยมีดโป๊อันยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันยังมีจุดไหนนะครับที่มันยังต่ำอยู่บ้างนะครับผม ก็จะทำงานในลักษณะนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าชิ้นงานยังมีความต่ำอยู่ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะคือถมรีดถมรีดอันนี้เราจะนับเที่ยวไม่ได้นะครับคุณผู้ชมว่าเราจะโป๊กี่ครั้งแล้วมันจะเต็มนะครับเพราะว่า ต่างคนต่างท่านนะครับก็จะมีวิธีการลากมีดโป๊ที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้คือจะกำหนดไม่ได้เลยนะครับผมว่าโป๊กี่รอบแล้วมันจะเต็มนะครับ แต่ผมมีวิธีสังเกตนะครับผมคุณผู้ชมว่า ในบริเวณไหนนะครับที่สีโป๊ยังเติมไม่เต็มนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ บริเวณที่มันมีความลึกกว่าเพื่อนนะครับมันจะฟ้องอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมันจะเป็นหลุมลักษณะตามดมีฟองอากาศแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับแสดงว่าจุดนี้บริเวณนี้นะครับมันยังตื้นกว่าเพื่อนนะครับเราก็จะพยายามเติมสีโป๊บริเวณนั้นให้เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวลากเที่ยวนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมดูชัดๆนะครับผมว่าลักษณะหลุมตามดที่ว่านี้มันเป็นยังไงนะครับผม ก็คือบริเวณนั้นแหละครับที่มันตื้นกว่าเพื่อนนะครับที่มันลึกกว่าเพื่อนนะครับเราจะเติมสีโป๊ในบริเวณนั้นนะครับให้หนากว่าที่อื่นครับคุณผู้ชม ก่อนจบงานทุกครั้งนะครับก็ต้องรีดขอบให้บางนะครับผม อันนี้จะทำทุกรอบนะครับผมเน้นย้ำนะครับผมว่าอย่าปล่อยให้ขอบสีโป๊หนาเป็นขั้นนะครับพยายามจบด้วยการรีดขอบให้บางทุกขอบนะครับผมแล้วก็เคลียร์นะครับเคลียร์หน้างานให้สะอาดปราศจากเศษสีโป๊นะครับ คุณผู้ชมมาดูกันครับผมนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นหลุมอากาศลักษณะเป็นหลุมอากาศเป็นหลุมตามดนะครับบริเวณนี้นะครับมันจะลึกกว่าเพื่อนนะครับในตอนนี้ขณะนี้นะครับก็ให้จำไว้นะครับผมว่าบริเวณนี้มันลึกกว่าเพื่อนนะครับให้สังเกตนะครับผมนี่นะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นไหมนะมันจะเป็นหลุมอากาศเป็นหลุมๆเล็กๆนะครับหลุมตามดแสดงว่าบริเวณนี้นะครับมันจะลึกกว่าเพื่อนนะครับเที่ยวต่อไปเราก็นะครับเน้นเจาะจงให้มาเติมสีโป๊บริเวณนี้อีกนะครับ โอเคครับหน้าที่ของเกียงโป๊12 นิ้วก็ได้จบไปนะครับผมหลังจากนี้นะครับก็จะใช้อุปกรณ์มีดโป๊ไอ้พวกเล็กๆนะครับรีดเก็บงานเพราะว่า บริเวณที่มันมีความลึกมากๆหน้าใหญ่ๆมากๆนะครับลาก2เที่ยวของผมนะครับลาก2เที่ยวของผมนะครับก็ได้เติมเต็มขึ้นมาแล้วนะครับยังเหลืออีกจุดบริเวณเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือบริเวณที่ทิ้งหลุมตามมดไว้นั่นแหละครับแต่ว่าในขั้นตอนนี้เราใช้มีดโป๊หรือเกียงอันเล็กนะครับรีดปาดหน้านะครับก็ได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ใหญ่แล้วนะครับ อุปกรณ์มีดโป๊อันยาวนะครับ ก็จะลากผมก็จะลากอยู่ประมาณ2เที่ยวนะครับลากเที่ยวแรกก็คือเป็นการเจตนาถมเต็มๆเลยนะครับลากเที่ยวที่2เนี่ยคือลากเพื่อจะเช็คว่ามันเต็มดีหรือยังนะครับผมก็คือถ้ายังไม่เต็มยังลึกมากก็อาจจะมีเที่ยวที่3นะครับผม แต่โดยส่วนมากแล้วผมก็จะใช้ลากสัก2เที่ยวก็จบงานได้แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็โป๊รีดไปตามปกติครับสักประมาณ2เที่ยว ก็เรียบร้อยครับผมขั้นตอนการโป๊รีดแบบนี้นะครับก็ไม่ได้กดแรงนะครับก็คือเรายังจะปล่อยสีโป๊ออกมาให้ ถ้ามันแบ่งเป็น3ลำดับนะตรงนี้นะครับในขั้นตอนนี้ก็ปล่อยสีโป๊เป็นลำดับที่2นะครับ1คือรีดจนแบบว่ารีดบางเลยนะครับ2ก็คือ จะกึ่งรีดกึ่งถมนะครับผม ลำดับที่3ก็คือเป็นการถมเลยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับผมใช้เทคนิคการขั้นตอนที่2นะครับก็คือกึ่งรีดกึ่งถมนะครับปล่อยสีโป๊ออกมาพอประมาณนะครับอยู่ขั้นตอนกลางๆนะครับ อันนี้อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับในคุณผู้ชมมือใหม่นะครับผม แต่ถ้าได้ฝึกฝนนะครับบ่อยๆแล้วจะรู้เองนะครับจะรู้ในหน้างานเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ได้มาแบบนี้แล้วนะครับผมก็เพื่อเป็นการย้ำนะครับผมเพื่อเป็นการย้ำว่าชิ้นงานได้เต็มแล้วนะครับก็ลากสวนขึ้นอีกสักรอบหนึ่งก็ไม่เสียหายนะครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าโป๊เผื่อขัดไหมครับผม <laughs> ก็นี่เลยครับผมโป๊ไปเลยนะครับโป๊ให้หนาๆไปเลยนะครับผม เราโป๊ไม่เก่งนะครับเราอาศัยเน้นขัดเอานะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมโป๊ไม่เก่งแต่เน้นขัดเก่งนะครับผมเน้นออกแรงครับคุณผู้ชม โป๊เที่ยวนี้เสร็จนะครับที่จริงพอเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมยังเอาอีกนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นการปิดท้ายจริงๆนะครับอันนี้เป็นการโป๊เผื่อขัดโดยแท้จริงเลยครับผม จำได้ไหมครับผมว่าก่อนหน้านี้นะครับผมได้ขัดรอยกระดาษทรายไว้บริเวณนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับผมจะโป๊ให้เลยขอบกระดาษทรายออกไปสักข้างละเป็นนิ้วเลยนะครับผมให้กลบรอยกระดาษทรายที่เราขัดสร้างเส้นไว้ก่อนหน้านี้นะครับคือทำไมช่างหนุ่มถึงได้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่านะครับรอยกระดาษทรายเบอร์80ที่ผมขัดไว้นะครับมันมีความลึกนะครับผมจะเอาสีโป๊เนี่ยแหละครับผมไปเก็บทุกรอยกระดาษทรายที่ผมทิ้งไว้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับสีโป๊ที่ล้นออกจากบริเวณขอบกระดาษทรายนะครับผมก็จะเป็นตัวนะครับช่วยบล็อกนะครับช่วยบล็อกรอยกระดาษทรายที่เราจะขัดสีโป๊ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมบล็อกรอยกระดาษทรายไม่ให้ไปกินเนื้อสีจริงนะครับอันนั้นจะสร้างเส้นกระดาษทรายโดยใช้เหตุนะครับ ผมก็เลยนะครับโป๊ออกไปเลยนะครับบริเวณกว้างๆเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเสร็จขั้นตอนกระบวนการโป๊ชิ้นงานของผมจบจริงๆแล้วนะครับผมไม่มีการลากเผื่ออะไรอีกต่อไปแล้วครับ ลากเที่ยวนี้ก็คือเป็นการจบนะครับผม เดี๋ยวมาดูชิ้นงานที่โป๊เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผมชิ้นงานหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเป็นการขัดสีโป๊นะครับผมซึ่งนะครับคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตใช้เป็นคลิปต่อไปนะครับผมรายละเอียดจะเป็นอะไรใช้ยังไงขัดวิธีขัดยังไงทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับผมคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นขั้นตอนการขัดสีโป๊นะครับคุณผู้ชมจะมีขั้นตอนและวิธีการยังไง ไว้รอติดตามชมกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม คลิปที่ผมจะทำจัดสร้างขึ้นนะครับเป็นคลิปที่แชร์ประสบการณ์ในด้านงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับผม ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับเห็นว่าดีนะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่างหนุ่มประธานสุธรรมาด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ